ครับผมคลิปนี้เรามารีวิวนกต่อนะครับ มีนกต่อหลายตัวนะครับ ต่อเรา มีทั้งนกฝึกนกต่อ ตอนนี้ประมาณ6ตัวครับผม เปิดแบ่งนะครับ เปิดแบ่งใครสนใจ นกต่อหลายตัวค่ะ สนใจเราเปิดแบ่งนะครับ สนใจทักมาเลยนะครับ นกต่อมีหลายตัว ฝึกไว้ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ สนใจก็เปิดแบ่ง ไม่แพงครับทักมาโทรคุยกันได้ครับผม ตัวนี้นอนละโอ้โหนอนก่อนเพื่อนเลยเจ้านี้ นี่ยังไม่นอนเลย เดี๋ยวเรามาจดครูกันนะครับ ครูให้ไปชมคลิปนี้ ไม่แพงครับทักมาเลยครับ คุยกันได้นกต่อพร้อมพะเนียดครับ ตรงนี้ครูอ่างครับครูอ่างตลอด ครูอ่างตลอด เจ้าครูอ่างกับเจ้านำโชคครับ สนใจ ทักมานะครับนกต่อ